คนที่คนที่น่าจะเป็น key สำหรับเกมกับศรีลังกาโค้ชมองว่าเป็นใคร
เอ่อ หลังก็โจนาธาน
โจนาธาน
ตรงกลางก็คงเป็นชนาธิปวีระเทพ
ครับ
ข้างหน้าก็ต้องเป็นสุพนัทเอ่อแล้วก็ เอ่อ
แพทริก
สุภโชค
สุภโชคอ่า
ใช่ใช่ใช่
ในมุมมองโค้ชกันธนวัฒน์กับการ comeback นี้ลงเล่นในเกมแรกละ แต่เล่นไม่ครบ
ก็
เก้าสิบ นาทีนะแต่ได้ลงเล่นแล้วเราเห็นฟอร์มของเขาแล้วว่ายังใช้ได้สำหรับทีมชาติมองยังไงกับกับร่างกายของเขาครับ
อ่า อ่าถูกต้องถูกต้อง พี่ว่าพอพอเล่นทีมชาติเมื่อวานครึ่งแรกเราต้องยอมรับว่าทุกคนดูเหนื่อยๆไปหมดนะ
ครับ
เออไม่ใช่
มันห่างจากทีมชาติไปนานปะ
อ่าใช่ห่างทีมชาติไปนานแล้วก็เกมครึ่งแรกมันดูอึดอัดมันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ย
ครับ ครับ
โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนะใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ครับยังต้องมีจุดให้ปรับ
เออใช่แต่ว่าพอพอเราเห็นครึ่งหลังเนี่ยฟุตบอลมันจะเปลี่ยนไปเลย
อ่า
พอพอมีตัวหลักเริ่มลงมาความมั่นใจต่างๆมันจะมีมากขึ้น
เริ่มเอาตัวหลักลงมา อ่า
เกือบทุกตำแหน่งนะมันดีขึ้นเกือบทุกตำแหน่ง
อ่าก็คือตรงกลางก็เอาชนาธิปลงมา
ใช่ อ่าใช่
มันก็มันก็ปึกขึ้นด้านหน้าก็เอาสุพนัทลงมา
ถูกต้องถูกต้อง อ่าใช่ใช่
มันก็ปึกขึ้นโจนาธานเข็มดีก็โดนเปลี่ยนออกอ่าเอาเอเลียสลงมาเอาเวียเทพลงมา
แล้วก็มีวีระเทพ อ่าใช่ ถูกต้องถูกต้อง
มันดูแน่นขึ้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันสำหรับเกมวันอังคารนะครับ
ใช่ครับ